สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเรื่องราวของตรุษจีนกันครับ เทศกาลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดงานหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้เนอะโดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่กำลังจะมาถึงนี้ มีอะไรน่าสนใจรออยู่บ้าง ไปดูกันเลยครับ รู้ไหมครับว่าก่อนจะถึงวันตรุษจีนเนี่ย มันมีปรากฏการณ์หนึ่งที่น่าทึ่งมากๆเกิดขึ้น นั่นก็คือฉุนอุ่นครับ เป็นช่วงเวลาที่ชาวจีนหลายร้อยล้านคน เดินทางกลับบ้านเกิดเพื่อไปหาครอบครัว จนถูกเรียกว่าการอพยพของมนุษย์ประจำปีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเลยล่ะครับ จริงๆ แล้วหัวใจของเทศกาลนี้ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนผ่านของปีนะครับ แต่มันคือช่วงเวลาของการกลับไปรวมตัวกับครอบครัว การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ แล้วก็การต้อนรับสิ่งดีๆ ที่จะเข้ามาในชีวิต เรียกว่าเป็นเทศกาลที่เต็มไปด้วยความหวังและความสุขอย่างแท้จริงเลย เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่จุดกำเนิดของเทศกาลนี้กันเลยดีกว่า ว่า เอ๊ะจากตำนานเก่าแก่เนี่ย มันกลายมาเป็นปรากฏการณ์ระดับโลกที่ใครๆ ก็เฉลิมฉลองกันได้ยังไง เรื่องของเรื่องเนี่ยมันต้องย้อนกลับไปที่ตำนานโบราณเลยครับ เขาเล่ากันว่ามีสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งดุร้ายมาก ชื่อว่าเหนียน มันจะออกมาอาละวาดทำร้ายผู้คนในคืนวันสิ้นปี แต่เจ้าเหนียนเนี่ยดันมีจุดอ่อนครับ มันกลัวอยู่ สาม อย่าง คือ สีแดง เสียงดังๆ แล้วก็แสงไฟสว่างๆ ซึ่งเนี่ยแหละครับ คือที่มาของประเพณีต่างๆ ที่เราคุ้นเคยกันดีในทุกวันนี้ และไอ้ความกลัวของเจ้าเหนียนนี่แหละครับ กลายมาเป็นประเพณีหลักๆ ที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นการกลับมากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันในครอบครัว การให้ซองแดงหรืออั่งเปา เพื่อเป็นคำอวยพร การจุดประทัดเสียงดัง ๆ เพื่อไล่สิ่งไม่ดีออกไป รวมทั้งการทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่ เพื่อต้อนรับโชคดีเข้ามานั่นเองครับ ทีนี้เรามาซูมเข้ามาดูในบ้านเรากันบ้างดีกว่าครับ เพราะถึงแม้ว่าประเพณีหลักๆ จะคล้ายกันทั่วโลกนะ แต่ในไทยเราเนี่ย โอ้โห มีจังหวะ มีรายละเอียดที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยล่ะครับ น่าสนใจมากๆ สำหรับคนไทยเชื้อสายจีนนะครับ เขาจะมีธรรมเนียมปฏิบัติหลักๆ เลยนะอยู่ สาม วันด้วยกัน วันแรกเรียกว่าวันจ่ายครับ ก็คือออกไปจับจ่ายซื้อของไหว้ต่างๆ มาเตรียมไว้ วันต่อมาคือวันไหว้ ก็จะไหว้เทพเจ้าและบรรพบุรุษ เพื่อแสดงความกตัญญู และวันสุดท้ายที่ทุกคนรอคอยก็คือวันเที่ยว หรือวันปีใหม่ที่ทุกคนจะแต่งตัวสวยๆ ออกไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่และเฉลิมฉลองกันครับ และนี่ก็เป็นอีกเกร็ดเล็ก ๆ ที่น่ารักมากๆเลยนะครับ ในวันเที่ยวเนี่ยธรรมเนียมที่นิยมกันก็คือการนำส้มสี่ผลไปมอบให้ผู้ใหญ่ เหตุผลก็เพราะว่าคำว่าส้ม ในภาษาจีนแต้จิ๋วดันไปพ้องเสียงกับคำที่มีความหมายว่าโชคลาภหรือทอง การให้ส้มก็เลยเหมือนกับการมอบโชคลาภและความเป็นสิริมงคลให้แก่กันนั่นเองครับ เอาล่ะครับ พอเรารู้ที่มาที่ไปกันแล้วเนาะ คราวนี้เรามามองไปข้างหน้ากันดีกว่าว่า ตรุษจีนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่กำลังจะมาถึงเนี่ย มันมีอะไรพิเศษพิเศษรอเราอยู่บ้าง ใช่แล้วครับ ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จะถึงนี้ ตรงกับปีนักษัตรมะเมียหรือปีม้านั่นเอง ตามความเชื่อของจีนแล้วเนี่ยนะครับ ม้าถือเป็นสัญลักษณ์ของพลังงาน ความก้าวหน้าและความเจริญรุ่งเรือง เขาเลยเชื่อกันว่าปีม้าเนี่ยจะเป็นปีแห่งโอกาสใหม่ๆ เป็นปีของการเริ่มต้นที่เต็มไปด้วยพลังบวก โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นปีที่ดีมากๆเลยทีเดียวครับ ทีนี้มาดูเรื่องวันกันบ้างครับ อันนี้สำคัญเลยนะ วันตรุษจีนจริงๆ เนี่ยคือวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ แต่ในประเทศจีนเขาหยุดยาวกันเลยครับ เก้า วันเต็มๆ ตั้งแต่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ส่วนในกรุงเทพตามห้างใหญ่ๆ เนี่ยเขาจะเริ่มจัดงานกันก่อนเลย ประมาณวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สรุปง่ายๆ ให้เห็นภาพนะครับ วันจริงคือ สิบเจ็ด กุมภาแต่บรรยากาศการเฉลิมฉลองเนี่ยเริ่มกันตั้งแต่กลางเดือนเลยล่ะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ ในยุคนี้เลยก็คือ เราจะได้เห็นว่าเทศกาลที่มีประวัติศาสตร์เป็นพันๆปีเนี่ยเขาปรับตัวเข้ากับโลกยุคใหม่ โลกศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้ยังไง มันน่าทึ่งมากครับ สไลด์นี้เห็นภาพชัดเจนสุดๆ เลยครับ อย่างเมื่อก่อนเนาะเราให้อั่งเปากันเป็นซองกระดาษสีแดง เดี๋ยวนี้เป็นไงครับ ส่งเป็นอั่งเปาดิจิตอลผ่านแอปกันแล้ว หรือจากที่เคยกินข้าวกันพร้อมหน้าที่บ้าน เดี๋ยวนี้ก็อาจจะเปลี่ยนไปฉลองกันตามห้างแล้ว ที่พีคเลยคือเสียงประทัด ตอนนี้กลายเป็นโชว์โดรนแปรอักษรสุดอลังการไปแล้ว และในกรุงเทพนี่แหละครับ เราจะได้เห็นการผสมผสานที่ว่านี้แบบชัดๆ เลย อย่างที่สยามพารากอนก็จะมีการแสดงวัฒนธรรมจากจีนมาให้ชม ส่วนที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็จัดเต็ม มีทั้งการเชิดสิงโตแบบดั้งเดิม ไปจนถึงการแสดงโดรนสุดล้ำสมัยเลยครับ นอกจากการปรับเปลี่ยนรูปแบบประเพณีแล้วนะครับ ในมุมเศรษฐกิจเองเนี่ย เทศกาลนี้ก็ปรับตัวเหมือนกัน อย่างกระทรวงพาณิชย์ของไทยก็จะจัดแคมเปญคุ้มคลุมราคาสินค้าของไหว้ แถมยังร่วมมือกันห้างร้านต่างๆ จัดโปรโมชั่นลดราคาสินค้าสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่าย แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจไปในตัวด้วยครับ เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว ตรงนี้เราจะมีคำแนะนำดีๆ มาฝากกันสำหรับใครที่อยากจะออกไปสัมผัสบรรยากาศของเทศกาลนี้ด้วยตัวเองครับ สำหรับใครที่กำลัง plan เอ๊ะจะไปเที่ยวจีนช่วงตรุษจีนพอดีเลย อาจจะต้องเบรกไว้ก่อนนิดนึงนะครับ ถามว่าทำไมเหรอครับ มาดูกันเลยค่ะ จุดนี้ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยนะคะว่า ควรหลีกเลี่ยงการเดินทางไปจีนในช่วง Golden Week สาม ช่วงนี้เด็ดขาดเลยครับ คือตรุษจีน วันแรงงานและวันชาติ เพราะมันคือช่วงที่คนจีนทั้งประเทศออกมาเที่ยวกัน นึกภาพตามนะครับ คนจะเยอะมหาศาล การเดินทางจะวุ่นวายมาก แล้วทุกที่จะเต็มไปด้วยคนครับ แต่ถ้าฉลองในบ้านเราในประเทศไทย โอ้โห ง่ายกว่าเยอะเลยครับ สามารถไปดูโชว์สวยๆ ตามห้างใหญ่ ๆ หรือไปเดินตลาดสด เพื่อซื้อของไหว้ในราคาที่เป็นธรรมก็ได้ สิ่งสำคัญคือต้องวางแผนการเดินทางดีๆ นะครับ เพราะรถจะติดขึ้น และแน่นอน เตรียมใจรับฟังเสียงประทัดที่เป็นสัญลักษณ์ของเทศกาลได้เลยครับ และแน่นอนครับ มาถึงคำอวยพรยอดฮิตติดหูที่เราจะได้ยินกันบ่อยที่สุด ก็คือซินเจียยู่อีซินนี้ฮวดไช้ ความหมายดีมากๆเลยค่ะ แปลว่าขอให้สมความปรารถนาทุกอย่างในปีใหม่นี้ และก็ขอให้ร่ำรวยเงินทอง เป็นคำอวยพรดีๆ ที่เราเอาไปใช้กันได้เลยนะครับ และสุดท้ายนี้ก็น่าคิดตามเหมือนกันนะครับว่า ในขณะที่เทศกาลเก่าแก่ที่ยังคงมีชีวิตชีวานี้กำลังปรับตัวเข้ากับโลกยุคใหม่ได้อย่างน่าทึ่ง ก้าวต่อไปในอนาคตของตรุษจีนจะเป็นยังไง นี่คือคำถามที่น่าติดตามมากๆครับ และใครจะไปรู้คำตอบอาจจะอยู่ในมือของพวกเราทุกคนนี้แหละครับ